กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บอันผักกวางตุ้งพี่น้อง เพียอ่อนๆเลยทุกคน เพียกำลังออกดอกแม่ทุกคน ออกช่อดอกนี่จ้ะนี่ เห็นบ่นี่ อ่อนๆเลยจ้า เพีย มื้อนี้มันอยู่ตรงอันนี้เด้อทุกคน ยายหวีมาเก็บอยู่ตรง เดี๋ยวเด้อ คอยกล้องก่อน มันอยู่เป็นป่าละเมาะขึ้นมาจากแม่น้ำทุกคน สูงอยู่จ้าทุกคน ป๊าด มีแต่ผักอันกวางตุ้งเลยทุกคน ผักกวางตุ้งป่าเต็มเลยจ้า เพีย พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ข่อยค่อยย่างมาแล้ว เดี๋ยวเด้อ <laughs> วิเศษ เพียกันเพียเลย งามมากทุกคน งามมากเลยจ้ะ มีแต่อันงามๆ ไอ้น็อต ไอ้น็อต <coughs> หมูเปียเปียเปีย หลายมากทุกคน เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆเก็บกัน มันออกห่างๆทุกคน เห็นบ่นี่ ต้นมัน มันจะเป็นเม็ดโลนลงมานี่ล่ะ โป่งป่านี่เลยทุกคนนี่ ป่านี่แม่นหมดเลยจ้าทุกคน นี่เห็นบ่ อันป่าละเมาะลงไปหั่นทุกคน แม่นหมดจ้าทุกคน เอาแพนกล้องมาทางพี้เด้อ จ้า นี่จ้า งามมากทุกคน งามมากเลยนี่จ้า เห็นบ่ อ่อนๆจ้า มา มาทุกคนมา เก็บจ้า ลักษณะต้นมันทุกคน เห็นบ่ เอาแว่นล่วงทุกคน ลักษณะต้นมา มันแซ่บนะทุกคน นี่จ้า งาม อ่อน แซ่บ ใส่ล่ะ พี่ยังเก็บพันในเบิดคัก อันให้พ่อใหญ่เดลิกมาเอานางกีฬาทุกคน มันดึงกล้องนะ กล้อง เดีย hier some Fahrrad oder? Hier ตึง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  เพียเต็มเลยทุกคน เดีย Moment paar Minuten noch ฮะ นี่จ้า เก็บฟ้าวๆทุกคน กับบ่อันนั้นเนาะทุกคนเนาะ พ่อใหญ่เดลิกเราก็ <laughs> บ่อยากถ่าประมาณนั้นทุกคน เพิ่งมาเห็นเลยจ้าทุกคน ตะกี้เลาะหาได้ผักอันเนี้ย ผักกวางตุ้งเลาะหา เพิ่งได้เก็บ 2-3 ปีมานี่ทุกคน เบิ่งแน่ เพีย งามๆจ้าทุกคน เดี๋ยวเด้อเสร็จละ พุ้นน่ะ แม่นหมดลงไปกำลังออกดอกเหลืองทุกคน งามๆจ้า พี่ บ่เบิ่งกล้องได้นี่ เพีย แต่ว่าต้นมันน้อยทุกคน ต้นมันน้อยๆจ้ะ เดี๋ยวเด้อ กัน Moment เดียว ใคร Moment เดี๋ยวพี่ก็เอาไว้ให้มันออกดอกนำทุกคน พี่เห็นบ่ ทุกคนเบิ่งพี่ เห็นบ่ แม่นหมดเลยจ้ะนี่ พี่จ้า ต้นบ่อยากงามทุกคน ต้นบ่อยากงามจ้ะพี่ เดียวเบิ่ง เอ้า มีแต่อัน Winterkresse ต้นนี้สนดอก ผักกวางตุ้งป่าต้นนี้สนดอก พ่อใหญ่เดลิกเราอัน เขามาถ่ายรูปทุกคน จ้ะ งามๆทุกคน งามจ้ะงาม ลงไปหันคงจะไม่มีแล้วมั้งได้ย่างลงไปเบิ่งเลาะเบิ่งจักหน่อยคนเห็นบ่จ้าเป็นดงเลยจ้านี่ เป็นดงเลยยายหวีย่างลงมาจากหันจ้า พุ่นพ่อใหญ่เดลิกับอันกีฬาขึ้นอยู่ท้องผียายหวีย่างลงมาลงมาจ้า เอาเก็บเอาจักหน่อยเนาะ งามๆเลยทุกคนยอดอัวๆเลยจ้าบ่แม่นหม่องปลาอัน <coughs> ริมแม่น้ำจ้ามันขึ้นมาจากแม่น้ำจักหน่อยเนาะพี่แม่ โอ้ยสะอ่อนแม่พี่น้องเปีย งามจ้า เพียลวกแซ่บพี่น้องลวก ลวกกระป่นกับแก้วเฮานั่นล่ะทุกคน พอเฮ็ดน้ำพริกเนาะมันแซ่บเนาะเจริญอาหาร มากกว่าทุกคน โอ้หลายอยู่ตัวนี้ทุกคนนี่บ่เบิ่งบ่เห็นหุงนะตัวนี้ทุกคนบ่เบิ่งดีๆบ่เห็นจ้า มันเป็นผักกินได้เนาะทุกคนเนาะ มันบ่จ้า ใช่ละ ต้นมัน กีฬาก็อยากแล่นมานำทุกคน นี่ เป็นดง เอาช่วงดอกประมาณนี้แหละทุกคนนี่เห็นปะ พี่ โอ้มันเป็นดอกมันอันลวงไปเนาะทุกคนเนาะ ยายวีว่าลงไปหันก็สิมีอยู่นะจ้าแต่ว่าคงบ่ลงไปแล้วพ่อใหญ่เดลิกกับกีฬารออยู่ข้างบนจ้า นี่ก็แม่นทุกคนโอ้ยกำลังจะออกดอกจ้า กำลังจะออกดอกพี่ เป็นกลุ่มเป็นกัวจ้านี่ก็เต็มเลยทุกคนพี่อะ มาพอหลายทุกคนแต่ว่ายายหวีพอแล้วแม่ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่อันนี้อ่อนๆอยู่จ้านี่ อันนี้อ่อนๆอยู่จ้านี่เห็นบ่ทุกคนนี่ อุ้ย เต็มเลยจ้าพี่ทุกคนเบิ่งอันนี้เห็นกำลังสิออกจ้าที่ อีกจัก3-4มื้อมาเก็บได้เลยจ้านี่ เฮีย ออกดอกงามทุกคน อ่อนๆทุกคนอินเตอร์เคท ผักกวางตุ้งป่า กำลังออกดอกจ้ะนี่ซุมนี้ ยายหวีพอแล้วจ้าเอาไปเก็บพอกินทุกคน จ้ะ งามๆ จักหน่อยก็ออกดอกเหลืองอ่อนๆอยู่นะจ้ะนี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Yeah.
เต็มเลยทุกคน One minute อย่างเดียว one minute Take one minute more. Stop, yeah, stop.